สวัสดีครับผม
เพิ่นตาย
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะที่เขามารับชมรับฟังเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่บ้านยายฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมมาตามเลขยายฝันแม่นเนาะ ก็มาสามเที่ยเราต้องมากลางคืนบัดเนาะครับเนาะ มาเว้นยายก็ไปเกี่ยวเขาเนาะ ต้องได้มาตอนค่ำตอนกลางคืน สนใจบูชาเหรียญปู่ทวดกับพระศิวลี กับ นาคกวดทรัพย์เนาะครับท่านผู้ชม ก็ add ไลน์มาได้เลยครับเด้อเดี๋ยวลงเบอร์ใต้คลิปเนาะครับเนาะ
เขาอยู่ในปูเน้น
ท่านใดบูชาไปแล้วก็
อืม
ส่ง ชื่อ ที่อยู่นามสกุลวันเดือนปีเกิดมาเนาะครับเนาะ ปู่40ก็สิเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปฟังแนวทาง ฟังความฝันจากยายฝันแม่นเนาะครับเนาะ
แต่ว่ายังมาแห้งเลย
ก็มานำกันครับ สุดใจพารวยเนาะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่ด้วยครับเด้อ
เห็นไหมเนาะ ก็เน้นให้เนาะ
อืม
เขาแยกจะมาเอา
อืม
เลข
ไม่เขาเออ
ติดศูนย์กับเขาเลย
อืม นั่น 40ก็มี 04
หลายสำนักเออ เขาหลายสำนักอยู่เด้
40 เขาก็ซื้อกลับ
เออ
พวกเขาก็ซื้อ ลบไปลบมา
อืม
ซื้อกลับไป
ซื้อรถไปรถมาที่
เออ4114 400 มันน่ะ
อ๋อ
ฝันว่าไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวงานบัดนี้มีแต่ผู้ชายเด้บ่มีผู้หญิง มีแต่ผู้ชายออกไปเที่ยวงานนั่นซั่นไปพ้ออัน หลุมศพเขาน่ะ
อืม
หลุมศพเขาเขาบอกว่า ยายว่าซั่น หมองนี่มีตั้งแต่อันเขาออกแม่ม่านมาพาท้อง มาพาเด็กน้อยออกเขาก็ฝังไว้ฝังไว้เป็น
จะพาถึงน้อยออก
โอ้
กองเป็นกองอยู่นะ กองกองอันคนนั่นน่ะเป็นคนกองเป็นกองอยู่บัดนี้ มาเป็นสิเนาะมาเป็นตาย้านแท้เนาะว่าซั่นหมู่เจ้าพามาจังใดมาเป็นตาย้านแท้ว่าซั่นบ่ย้านดอกว่าซั่นเขาเจ้าอันมันเอาพาลูกออกแล้วมันแม่ม่าน
อืม
พาลูกออกเขาก็เลยอันฝังไว้สู่คนตายสู่คนว่าซั่นแม่ม่านนั่นน่ะ
อืม
ยายเลยคิดว่าเลขนี่40 41มีสองโตเท่านี้ล่ะ
อืม40 41เนาะค่ะ
เออ
ฝันว่าเขาพาไปม่านติ
เออมันก็ขาแม่ม่านตายเขาพาเอาลูกเด็กน้อยออกจากท้องเขา
FC ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาเพิ่งว่าเป็น
ค่ะ
40บ่เป็น40กับ41นี่ล่ะ
4041
นี่ล่ะมันสิเป็นสี่ผู้ชายมันจะเป็นหามันจะเป็นสี่หานะบอกมันจังใดนี่ล่ะ
อ๋อมีผู้ชายพร้อมบ่
เอามีพวกผู้ชายไปนำมันน่ะ
อืม
พายายไปนะพวกผู้ชายน่ะ
โอ้ผู้ชายพายายไปคือเก่าคล้ายๆคล้ายๆขี่
คล้ายๆตอนนั้น
บ่ คล้ายๆขี่ช้างไปอาบน้ำงวดก่อนตัวนี้
นั่นแล้ว ขี่สั่งไปอาบน้ำมนต์คนกับผู้ชายไปสี่คน
ผู้ชายสี่คนยายก็ตี
ผู้หนึ่งขี่อยู่หลังสั่งสามคนหนึ่งยาง
ยายก็ตี
บ้านนี้งวดนี้ผู้ชายก็ ไปน้ำกลนคือกันไปน้ำขาง
อืม งวดก่อนยายตี
มันสิเป็น45 บ่นี่
ตี 93งวดก่อนยายตี93กับ7 กับ7 กับ 7กับ 37
39 39 กับ37 เด้ 37 39 37เด้หมด
37 39 บาดมีผู้ชายไปนำที่นี่
บ้านนี้ยาย ผู้ชายไปนำไปชายว่าเป็น
ผู้ชายจักคนนี่
ผู้ชายหลายคนอยู่บ่ได้นับดอก
บ่ได้นับ
บ่ได้นับผู้ชายหลายคนอยู่เขาไปเที่ยวงานน่ะนะ แล้วเขาเลยไป เลยพาไปหมองศพคนตาย ก็เลยว่าโอ้ยจังใดก็แม่น40 41นี่ล่ะเลขว่าซั่นเพราะว่าคนตายเนี่ยมันก็เป็น
ยายว่าเสียชีวิตก็ได้
เสียชีวิตน่ะนะแต่ว่ามันเป็นหลุมเป็นกองเด้เป็นโพนเป็นโพนเป็นโพนไว้เขาเฮ็ดเป็น หลุมไว้หั่นน่ะก็เลยคิดว่ามันสิเป็น4 41 40หรือ45นี่ล่ะไปสามตัวนี่ล่ะกันไว้
อืม
เลขงวดนี้ บ่ไว้ไปตัวใด
อืมค่ะ
นี่ล่ะ
มีผู้ชายไปนำเนาะ
ผู้ชายไปนำ
คืออย่างงวดก่อนขี่ช้างเอาช้างไปอาบน้ำก็มีผู้ชายเนาะ
กับผู้ชายสามคนแล้วมีผู้นึงขี่ทั้งหลังสร้างเด้
อืม
ยายก็โตนลงเด้งวดก่อนเด้โตน
ย้านตก
ย่านตกโตนลงจากสร้างเขาว่าเอาสร้างไปอาบน้ำมาสั่นเขาว่า คันบ่ไปนำเขางวดก่อนนั่นผู้ชาย มันมาออกแต่37อ่ะ
ออก37
บอก37กับ39บ้านงวดนี้ว่าสิ40 41นี่ล่ะไป
4041บ่ยาย
40 41เนี่ยมั่นใจอยู่นี่
มั่นใจตัวใดหลาย
โอ้ยายมั่นใจปานนั้นบ่
ยายมั่นใจ
มั่นใจคักปานนั้นบ่
เด็กน้อยพาเด็กน้อยออกมันเป็นหนึ่งไว้ว่าซั่นว่า
เนาะเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่
เด็กน้อยมันเป็นหนึ่ง
เพราะว่าได้พาออกเนาะ
ได้พาออกไหม เขาพามีแต่แม่ม่านพาเด็กน้อยที่นี่ซุ่มนี่เขาเอาพาออกแล้วมันก็ตาย เขาก็ฝังแม่มันไว้ว่าจังซี่
อืมก็เอามาฝังไว้
เขามาฝังไว้
เด็กน้อยเด้บัดนี้
เด็กน้อยแต่ว่าบ่เห็นเด็กน้อยเขาหากว่าฝังเด็กน้อยไว้ว่าซั่นจักฝังไว้หรือ้บ่ฝังแต่ว่าแม่มันเขาฝังเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไว้หยังก็หลายหลุมว่าซั่นนับบ่ถ้วนแล้วนะ
อืม โอ อืม
เป็นหลุมก็สิบ่ศูนย์
คือเป็นคือปราสาท
หลุมก็ศูนย์น่ะเนาะ
จังว่านั่น
หลุมก็ศูนย์
หลุมก็ศูนย์เนาะ
แต่ว่าตายก็ศูนย์ดิแม่นบ่ล่ะ
เออศูนย์
ตาย มันเป็น40นี่ล่ะคิดแล้วก็ได้ยายว่าคิดว่า
เอางวดเก้าอันงวด90นั่นก็ ก็ฝันไว้ศูนย์เนาะงวด90ก็ฝันว่าศูนย์
งวดนี้ก็บ่ศูนย์แต่ว่าเห็นผู้คนตาย
เออแต่ว่าเห็นคนเสียชีวิต
คนตาย เสียชีวิต
อือ
หลายคน จักสิว่าจั่งใดนี่ล่ะ
โอ้ย มาสามเที่ยแล้วเดะนี่
เย้
มาสามเที่ย บัดนี้วัง5โมงหรือ4โมงมา
บาง4 โมงนี่ก็มาอีกว่ายายบ่อยู่ว่าซั่น
วัง 4 โมงก็มา ว่าไปเกี่ยวข้าวคือมาค่ำแท้
มาค่ำแล้วเกี่ยวกับเจ้าของเนาะ
เออเกี่ยวข้าวเจ้าของเกี่ยวข้าวรับจ้างได้จักมื้อ
โอ้ยได้สองมื้อเกี่ยวกับ
เกี่ยวข้าวจ้างได้สองมื้อโอ้เกี่ยวข้าวรับจ้างปาดยังไปเกี่ยวข้าวรับจ้างได้เฉย
ได้อยู่ดอกค่าปลาทูหลายมื้อ
ปาดไปเกี่ยวข้าวรับจ้างได้สองมื้อ
<laughs>
ผู้เฒ่าเขาก็จ้างเนาะ
สอง จ้างแล้วเป็นลูกหลานเจ้าของเด้
อายุ 70
เมียบอกมานบเด้มันจ้างไป
77ปียังไปรับจ้างอยู่ ปาดยังเฮ็ดงานได้เฉย
งานได้เสยนะ
อืม
สิว่าจั่งใด
ก็ต้องได้มากกลางคืน
พิจารณาเอาเขาเจ้าสิพิจารณาว่าจั่งใดก็พิจารณาโลดแต่ว่ายายพิจารณาสี่
เอาอัน
ค่ะ
เฉพาะอัน41กับ40ยายมักตัวใดเอา
เว้าพื้น41กับ40นี่ มัก40
โอ้มัก40
มัก40
FC เอิ้นคนใดตีเป็นก็ตีเอาเนาะค่ะเนาะแล้วแต่พิจารณาเอาเนาะค่ะยายเพิ่นก็ฝันให้เนาะค่ะเนาะแต่ยายเพิ่นมัก40กับ41เนาะค่ะ
มาสรุปเลขยายฝันแม่นเนาะครับเนาะ ยายนี่มักกัน มัก40บ่ยาย
ยายมัก40
อืม
ยายมัก 40 เพราะฝันเห็นคนตาย
โอ้ยายมัก 40 แห้งเนาะ โอ้ก็ได้40 41 45เนาะ
เออ
มักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆยายที่แบ่งปัน เข้ามาหางวดแล้วเนาะยายเนาะ
โอ้ยหางวดแล้วเนาะ
เข้าหางวดละ
หางวดแล้วเนาะแต่อาจารย์ยังบ่ปานยายเด้อ
เขา มาแต่ 75
ยังฝันคักอยู่เด้
เขาว่าแต่75เนาะยายเนาะ
พุ่นน่ะ
เขาว่าแต่75เขาว่าหลายงวดละ
อืม
เขาหางวดพุ่นเด้เนาะ
เออ4งวด5งวดละ เขาคัก
แต่
เออ
คักมีแต่บ่ได้กลับเท่านั้นเนาะเลขเนาะ
มีแต่เข้าตัวตรงมัด
มีแต่เข้าตัวตรงแหม
เลขยาย
คือยังว่าหันล่ะ39 37นี่ก็เข้าตรงๆเลย
เข้าตรงๆบ่เคยได้กลับเลยเลขเนาะ
บ่เคยได้กลับเลย
ตี ตีแต่แอดมินเขียนผิดซื่อๆไปเขียน73
มันไปเขียน 73มันเป็น37ก็ยังว่า 37 39 อยู่
มันเขียนผิดซื่อๆ เออ ขอโทษท่านผู้ชมเพิ่น มันเขียนผิดแต่ว่ายายให้3937เนาะยายเนาะ
เออ ให้39 37 สองตัว
มันเขียนผิด เออ
โอ้ยคันแม่นผู้เขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าเอาเท่งเอาแล้วเนาะ
แม่นอยู่ยาย
ได้อีหลีเด้
ผู้มีทุนหลายก็ได้หลาย
ผู้มีทุนหลาย
เออ
คือจังอุทิศจังซั่นมันสิได้เด้อุทิศคันมาเอา
อืม
ซื้อหลาย
บ่บอกมันซื่อเด้ บ่บอกมันซื่อเด้อุทิศ
ซื้อหลายได้หลายเนาะยายเนาะ
โอ้ยซื้อได้เลยได้
ซื้อหลายได้หลายเพราะว่าเขามาหางวดติดแล้วเด้
มันเข้ามาแล้วแต่พระอาจารย์เพิ่นก็ยังงวดลุยงวดบ่ลุยอยู่เนาะ
เออ
แต่ยายฝันว่าแม่นๆสู่งวดเด้อ
เออ
ฝัน
เข้าคุงวด
เขาสู่งวด
แม่นอยู่ยายเขาคุงวด
เขาสู่งวดงวดนี้เบิ่งก่อนงวดนี้เป็นจั่งใดงวดนี้ว่ามันสิมีเข้าอยู่คักๆอยู่
อยู่นี่เพิ่นสิ ถ้าเบิ่งงวดที่6นี่เนาะ
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้ล่ะงวดที่6นี่สิเป็นจังได ท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่ง ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงโชคหมานสู่ผู้สู่คน
โชคมา
งวดวันที่ 16พฤศจิกายนเนาะยายเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางเนาะยายเนาะ
เออให้มันเป็นแนวทาง
เออ เออ
ว่ามันสิโชคสิหมานไข้กว่าพระอยู่พุ่นเด้อ
ยายก็ได้ ว่าเขายายก็ได้ใครก็ว่ายายว่า โอ้ย
ไข้กว่าพระพุ่นเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
ฝากไว้ใน นี่ศูนย์เป็นแนวทาง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม